นักธรณีวิทยาพบหลักฐานที่เชื่อว่าในพื้นที่จังหวัดตากเคยเกิดภัยพิบัติทางธรณีครั้งรุนแรงเมื่อหลายแสนปีก่อนค่ะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ไม้กลายเป็นหินที่ Guinness World Record ได้บันทึกสถิติ ให้ประเทศไทยพบไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก ติดตามรายงานจากคุณกัญญารัตน์เรือนใจ ผู้สื่อข่าวศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ
ซึ่งเดิมในอดีตเนี่ยการสะสมตัวที่จะเกิดลักษณะยาก มันต้องเกิดในแนวระนาบก่อน ในแนวนอนเสมอเสมอกันก่อน เสร็จแล้วกระบวนการตามมาคือว่ามีการยกตัวดันตัวด้านล่างทำให้ชั้นนี้มีการเอียงเท
หลุมลึก 6 เมตร ที่ขุดไม่ไกลจากจุดที่พบไม้กลายเป็นหิน ที่ได้รับการบันทึกสถิติโลก เป็นหลักฐานสำคัญว่าที่นี่เคยเกิดเหตุภัยพิบัติทางธรณีครั้งรุนแรงในอดีตเมื่อหลายแสนปีก่อน ชั้นล่างสุดเป็นจุดที่บ่งบอกได้ว่าบริเวณนี้เคยเป็นทางน้ำโบราณ จากตะกอนกรวดที่ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งดินในชั้นนี้คือจุดที่พบไม้กลายเป็นหินฝังอยู่ ชั้นต่อมาแม้ความละเอียดจะเหมือนชั้นล่างสุด แต่พบว่าดินมีความลาดเอียง ทำให้เชื่อว่าในอดีต พื้นที่บริเวณนี้เคยมีการเคลื่อนตัวของแผ่นดิน
เป็นกรวดที่มาจากหินแกรนิต เห็นไหมหินแกรนิตก็คือจะ มีแร่สีขาวกับแร่สีดำ
ส่วนชั้นที่มีความแตกต่างมากที่สุดกว่าชั้นอื่น คือบริเวณกึ่งกลางของหลุม ชั้นนี้นักธรณีพบหินและตะกอนแม่น้ำขนาดเล็กใหญ่ต่างชนิดกัน เช่น หินแกรนิต หินโคลน หินควอตซ์ ปกติหินเหล่านี้มีต้นกำเนิดต่างกัน จึงสันนิษฐานได้ว่า อดีตที่นี่เคยเกิดเหตุภัยพิบัติอย่างรุนแรง
จากกรวดที่อยู่ในชั้นต่างๆนะครับ เราดึงมาขยายเห็นนะครับ เห็นว่ากรวดมีขนาดใหญ่ มีความกลมมนนะครับ ความกลมมนของมันนี้บ่งบอกเรื่องการพัดพามา มีการขัดสี และมาพร้อมกับ ตะกอนกรวดขนาดเล็ก นะครับ มีความกลมมนเหมือนกัน ถ้าเราเทียบไปเห็นก็คือว่าทำไมชุดพวกนี้ พัดพามาพร้อมกันได้ นั่นก็แสดงว่าต้องมีพลังงานมหาศาลที่จะพาตะกอนกรวดชุดพวกนี้มาพร้อม ๆ กันได้ นะครับ นี่คือการกัดเซาะของตะกอนกรวดชั้นนี้ ก็เลยกัดชั้นล่างออกไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาสะสมตัวเป็นชั้นนี้ให้เราเห็น นะครับ นี่คือการพัดพามาที่มีพลังงานมหาศาลของธรรมชาติครับ
นอกจากชั้นตะกอน ชนิดของไม้ที่กลายเป็นหินอย่างไม้ทองบึ้ง ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่าที่นี่เคยได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เพราะไม้ทองบึ้งเป็นพืชที่พบในป่าดิบชื้น แต่ปัจจุบันป่าที่นี่กลายเป็นป่าเขตร้อนที่ไม่สามารถพบต้นไม้ชนิดนี้ได้
เราเรียนรู้อะไรจากมันนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราใช้ดูว่าถ้าเป็นเทือกเขาแกรนิตนะ ต้นไม้ไม่มีนะ สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงนะ โอกาสถล่มเหมือนกันไหม มันก็ถล่มเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้จาก บ้านตากตรงนั้นสำคัญนะฮะ สำคัญ แล้วก็คือถ้าเป็นนักธรณีสามารถที่จะ ไปให้ความคิดเห็นในการก่อสร้างนู่นก่อสร้างนี่หรือคิดเห็นกับชาวบ้านที่อยู่ริมภูเขาเนี่ยเราสามารถจะให้ความรู้ได้
การศึกษาไม้กลายเป็นหิน ไม่เพียงแค่บ่งบอกเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แต่การศึกษาอดีตทำให้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ได้เริ่มในยุคอุตสาหกรรม หรือยุคปัจจุบัน แต่เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อแสนปีก่อน และยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง ดังนั้นการศึกษาอดีต คือการเรียนรู้วิธีรับมือเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างปลอดภัย กัญญารัตน์ เรือนใจ ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ รายงาน